ยินดีต้อนรับนี่คือรายการ ChickenGamie ช่วงนี้หนังที่ทุกคนจับตามองและตั้งเป้าจองตั๋วไปดูเห็นจะไม่พ้นเรื่อง AVATAR The Way of Water นะครับ มีใครรู้บ้างว่านอกจากเรื่องนี้ภาพจะสวยตระการตาแล้วยังมีเทคนิคพิเศษที่ล้ำกว่าหนังเรื่องไหนๆนะครับ ก่อนหน้านั้นภาคที่แล้วแอดเคยเข้าไปอ่านเจอในกระทู้ถกเถียงกันเรื่องทำไม Avartar ถึงมีคนดูเยอะขนาดนั้น หลากหลายคอมเมนต์ว่าก็หนังสามชั่วโมงแค่ภาพสุดสวยก็คุ้มเกินราคาแล้ว บางคนก็ว่าแค่มนุษย์ประหลาดตัวสีฟ้าๆไปดูกันให้เยอะแยะทำไม หลายปัจจัย แต่จุดที่เจมส์คาเมรอนมอบให้คนดูก็คือ ประสบการณ์การดูหนังที่เต็มอิ่มเต็มอารมณ์เชื่อหรือไม่ว่าในขณะที่หนัง โฟร์ เค ในบ้านเราเมื่อ สิบสาม ปีก่อนเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้ว แต่เรื่อง Avartar เริ่มใช้ แปด เค ตั้งแต่ตอนนั้น มาในตอนนี้ระบบถ่ายทำยิ่งต้องสุดไปอีกเป็น สอง เท่า ก็มาเข้าสู่เรื่องที่ว่า Avatar สอง The Way of Water มีอะไรที่แตกต่างจากหนังเรื่องอื่นๆบ้างมาชมไปพร้อมกันเลยครับ ระบบ เอช เอฟ อาร์ หรือ High Frame Rate อะไรคือ High Frame Rate ครับ เมื่อเราชมภาพยนตร์ภาพที่รันอย่างนุ่มนวลจนเกิดภาพติดตานั้น สร้างจากภาพหนึ่งภาพฉายด้วยความเร็วอย่างต่ำ สิบหก ภาพต่อวินาที ในขณะที่โรงภาพยนตร์ทั่วไปฉายด้วยระบบ ยี่สิบสี่ ภาพต่อวินาที เป็น เอฟ พี เอส นะครับ การสร้างระบบที่ใหม่และมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าจึงเอามากำหนดใช้ โดยเพิ่มจำนวน frame rate ให้มากขึ้น สอง เท่า และให้ชื่อว่า เอช เอฟ อาร์ ทีนี้การฉายภาพด้วยความละเอียดระดับนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก ยังมีผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสันได้พยายามผลักดันการถ่ายหนังที่มีประสิทธิภาพสูงและได้ทำขึ้นสำเร็จแล้วจากภาพยนตร์ปีเตอร์แจ็กสัน The Hobbit นะครับ ในปี สองพันสิบสอง สำหรับในวงการ สาม ดี ปัจจุบันแล้ว frame rate ระดับนี้อาจจะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะทุกวันนี้เราเล่นเกมขั้นต่ำที่ภาพนุ่มนวล สามสิบ ไปจนถึง หกสิบ เอฟ พี เอส กันไปแล้วโดยใช้ระบบ Render Engine Unreal โฟร์ หรือว่า Unreal ไฟว์ ที่ออกแบบมาใช้กับระบบเกม แต่ในระบบภาพยนตร์นั้น Visual Effect ที่เหมือนจริง และระบบสร้างภาพที่ซับซ้อนมากรวมทั้งต้นทุนทำให้ ระบบการถ่ายภาพยนตร์ใช้ ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส เป็นมาตรฐานการผลิต ส่วนระบบทีวีใช้มากกว่านี้ราวๆ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด เอฟ พี เอส แต่ขนาดภาพที่สร้างเล็กกว่ามาก ระบบ Motion Capture Underwater ครับ การใช้ Motion Capture มีมานานแล้วในโลกภาพยนตร์ และเรียกได้ว่า Avatar ภาคแรกเป็นต้นตำรับสำหรับ Motion Capture มาใช้เลยก็ว่าได้ แล้วอะไรคือ Motion Capture เทคโนโลยีที่ใช้การกำหนด marker ลงไปในชุดหรือหุ่นเพื่อจำลองการเคลื่อนไหวแล้วก็ใช้เทคโนโลยี ซี จี ไอ Render ทับลงไป เพื่อให้สมจริง โดยจะสร้างหุ่นโมเดลเป็นอะไรก็ได้ที่ยากที่จะนำหุ่นกระบอกหรือหุ่นยนต์มาใช้ถ่ายทำ โดยในสมัยก่อนใช้หุ่นกระบอกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ถ่ายทีละเฟรม เรียกว่า stop motion แต่ภาพยนตร์ที่ได้นั้นจะกระตุก หรือใช้หุ่นมาสร้างแล้วบังคับด้วยวิทยุ ยกตัวอย่างเช่นไดโนเสาร์จากเรื่อง Jurassic Park บางซีน การสร้าง Motion Capture ใต้น้ำถือเป็นครั้งแรกในระบบการถ่ายภาพยนตร์ เพราะใต้น้ำยากที่จะถ่ายภาพให้ได้คมชัด แถมยังยากที่จะเอาคนลงไปกลั้นหายใจในน้ำเป็นเวลานานๆได้ การเคลื่อนไหวในน้ำมีภาพยนตร์เพียงไม่กี่เรื่องที่มีเรื่องราวที่ต้องแสดงในน้ำอย่างซีนของชาวแอตแลนเทียนในภาพยนตร์ Aquaman ที่กำกับโดยเจมส์วาน นั้นใช้ระบบถ่ายทำบนบกแล้วก็ใส่ระบบภาพให้มองเห็นว่าเป็นมนุษย์ที่อยู่ใต้น้ำ แต่ Avatar สอง The Way of Water สร้างระบบเคลื่อนไหวใต้น้ำได้ด้วยการถ่ายทำในน้ำจริงๆ ผู้แสดงสวมชุด Motion Capture ลงไปเล่นอุปกรณ์ดำน้ำ ขี่อุปกรณ์เคลื่อนที่และยังต้องกลั้นหายใจให้มากที่สุด ในบางฉากเพื่อสร้างความรู้สึกเหมือนได้ลงไปอยู่ในโลกใต้น้ำจริงๆ นักแสดงจึงต้องว่ายน้ำได้เก่งเหมือนชาวนาวีในภาพยนตร์ อย่างฉากที่นักแสดงเคทวินสเลตหนึ่งในนักแสดงเรื่องอวตารต้องกลั้นหายใจให้นาน จนเป็นนักแสดงที่กลั้นหายใจได้นานที่สุดกว่า เจ็ด นาที สิบห้า วินาที มากกว่าเรื่องที่ทอมครูซทำไว้ในหนังเรื่อง Mission Impossible ที่ทำไว้ หก นาทีซะอีกนะครับ และดำน้ำได้นานที่สุดจนบันทึกเป็นสถิติ เรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ใส่ใจความเหมือนจริง แม้จะเป็นภาพยนตร์แฟนตาซีเหมือน Aquaman ก็ตาม
It was seven fifteen.
Virtual Reality อีกหนึ่งสิ่งที่การสร้างถ่ายทำแบบใหม่ที่ใช้ Avatar สอง ยังไม่มีภาพยนตร์เรื่องไหนที่สร้างโลกเสมือนจริงในลักษณะที่สมจริงในแบบที่เจมส์คาเมรอนสร้าง ซึ่งเขากล่าวว่าเขาต้องการทำภาพยนตร์ให้เป็น True Hybrid ถ่ายทำเสมือนอยู่ในโลกจำลองที่มีตัวละครคอมพิวเตอร์กราฟิกอยู่ในโลกสภาพแวดล้อมคอมพิวเตอร์กราฟิก จุดประสงค์ก็เพื่อทำให้ผู้ชมไม่สับสนเมื่อดูตัวละครเหล่านั้นกำลังจับตามองไปที่ไหนในฉากได้อย่างถูกต้อง ในการถ่ายทำร่วมกับ Glenn Derry Virtual Production Supervisor ของ Weta Digital และกลุ่มได้สร้างกล้อง Virtual Reality หรือกล้องโลกเสมือนจริงเพื่อทำให้เจมส์คาเมรอนได้เห็นว่านักแสดงมี react กับฉากอย่างไรในเรียลไทม์ กล้องตัวนี้ไม่มีเลนส์ มีแค่จอภาพสกรีน แอล ซี ดี และจุด marker ที่ระบุตำแหน่งของนักแสดง และถ่ายในระบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อระบุตำแหน่งที่จะแสดงให้เห็นได้อย่างแม่นยำ ส่วนที่เหลือจะถ่ายร่วมกับระบบ Motion Capture ที่นักแสดงจะใส่ชุดที่มีจุด marker ที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ด้วยแสงอินฟราเรดเพื่อระบุตำแหน่ง จะมีกล้องทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัววางไว้รอบๆฉากที่เซตไว้ เพื่อจับภาพทุกอิริยาบถการเคลื่อนไหวทั้งหมดของนักแสดง โดยรวมๆแล้วมีนักแสดงกว่า แปดร้อย คน หนึ่งพันแปดร้อย ช็อตที่ได้ใส่ Visual Effect ในการถ่ายทำนี้ เจมส์ คาเมรอนและทีมสร้างฉาก Motion Capture ที่ใหญ่กว่า หก เท่า ใหญ่กว่าทุกฉากที่ Weta Digital เคยทำมา Camera Rig ระบบกล้องสามมิติ นอกจากนั้นเจมส์ คาเมรอนยังเอาระบบ Camera Rig มาใช้ในการถ่ายทำ สาม ดี อันเป็นวิธีการถ่ายทำอันแปลกใหม่ โดยกล้องที่ใช้นั่นคือ Sony Venice มาใช้ในกระบวนการ สาม ดี Stereoscopic Beam Splitter System กระบวนการถ่ายทำภาพ สาม มิติแบบแยกลำแสง ระบบที่ว่านี้เรียก Sony Sci Ultra Venice สาม ดี การ rig สาม ดี Camera โดยจุดประสงค์ของการแบ่งลำแสงโดยใช้กล้องสองกล้องก็เพื่อการถ่ายภาพให้แก่ตาข้างซ้ายและข้างขวาอย่างละกล้องเพื่อทำภาพระบบสามมิติ จากนั้นจึงถ่ายลงบนสกรีนเพื่อสร้างการรับรู้มิติในระบบภาพยนตร์ ในการถ่ายทำนั้นใช้ระยะการสะท้อนแสงจากกระจกเงาในระยะทางที่เหมาะสม มาทำให้เกิดระบบสามมิติโดยภาพที่สะท้อนได้จากกล้องตัวบนจะสะท้อนแสงเป็นมุม สี่สิบห้า องศา จากกล้องแนวราบที่ถ่ายภาพผ่านกระจกเงา และด้วยการจัดมุมกล้องแบบนี้ เราจะได้ระยะตื้นลึกในระบบสามมิติ และนี่เป็นระบบที่เจมส์ คาเมรอนใช้ในเรื่อง AVARTAR ในการถ่ายทำ AVARTAR ได้ใช้ระบบแยกลำแสงสีที่พิเศษที่พัฒนามาจากกล้องแบบพกพา ที่หนักราวๆ สิบเจ็ด กิโลหรือ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปอนด์ รวมทั้งชุดแกนหมุน สิบสอง องศาในภาพยนตร์นั้น เจมส์ คาเมรอนสร้างมันขึ้นมาเองเพื่อใช้ในบางฉากและในฉากใต้น้ำ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกไม่น้อยที่ไม่เกิดแสงหักเหในการถ่ายใต้น้ำ ผลที่ได้นั้นก็ดีเทียบเท่ากับกล้อง หก เค สาม ดี Underwater ระบบที่พัฒนาโดย Pavel Astel แม้หนังเรื่อง AVARTAR สอง จะมุ่งเน้นภาพยนตร์ระบบ IMAX สาม ดี ซึ่งในความเป็นจริงแล้วระบบรับชม สาม ดี ก็ไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างหรือเป็นที่นิยมในวงกว้างขนาดนั้น มันเป็นระบบที่พัฒนามาได้หลายปีแล้ว เมื่อแนวโน้มภาพแบบ สาม มิติค่อนข้างสูง ความนิยมนี้จะโดนใจผู้ชมในกลุ่มที่อยากจะดูภาพยนตร์ สาม มิติที่ไม่ต้องการใส่แว่นในขณะชมภาพยนตร์ จากการที่ภาพโดนลดความสว่างลงไปขณะใส่ อย่างไรก็ดีภาพยนตร์เรื่อง AVATAR ทู The Way of Water ก็ได้ใกล้เข้าประสบการณ์นี้ไปอีกขั้นหนึ่ง Water Scene โดยใช้แท้งน้ำขนาด เก้าแสน แกลลอน เจมส์ คาเมรอนได้สร้างโรงถ่ายขนาดใหญ่ สร้างโรงถ่ายใต้น้ำขนาด เก้าแสน แกลลอน เพื่อใช้ถ่ายทำฉากบางฉากในน้ำ เพื่อสร้างฉากมหาสมุทรจำลองให้สมจริงที่สุด ทั้งนี้เพื่อเป็นการถ่ายทำ Motion Capture ชาวนาวีขณะดำน้ำให้ได้การเคลื่อนไหวสมจริงในน้ำ จากนั้นจึงใส่ ซี จี ลงไป ระบบ Emotion Capture Facial Expression ระบบใหม่ที่ได้ใส่ไปในการถ่ายทำหน้าของตัวละคร AVARTAR ทำได้ละเอียดกว่าที่เคย โดยระบบการถ่ายทำหน้าเพื่อที่ใส่ในระบบ ซี จี ไอ นั้นจะถ่ายจากนักแสดงจริงๆ โดยใส่จุด marker เข้าไปที่จุดสำคัญบนใบหน้า เพื่อระบุตำแหน่งแล้วจึงใส่ ซี จี Character นั้นทับลงไป ซึ่งในเรื่อง Avartar นั้น นักแสดงจะสวมหมวกที่มีกล้องจับตรงไปยังใบหน้าของแต่ละคน อันเป็นการสร้างอิสระที่ใบหน้าได้มากกว่าวิธีเก่า เจมส์ คาเมรอนเล่าว่าวิธีการนี้นับได้ว่าได้ลดเวลาเป็นชั่วโมงในการแต่งหน้า และช่วงเวลาที่ไม่ค่อยสะดวกสบายนักสำหรับนักแสดง ก่อนหน้านั้นนักแสดงต้องใส่จุด marker เล็กๆ ติดกาวทั่วหน้า และมันทำให้จับใบหน้าไม่ได้เลยในช่วงเวลานั้น แต่ด้วยวิธีการใหม่ทดเวลาไปมากในการถ่ายทำ จากนั้นระบบจะเอาไปจับคู่กับซอฟต์แวร์ที่สร้างโดย Weta Digital และสร้างระบบแสดงสีหน้าออกมา ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง IMAX Picture System กันบ้างครับ ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้เราได้รับชมภาพยนตร์มากกว่าเดิมถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าระบบภาพแต่ละขนาดถูกนำไปใช้ในโรงภาพยนตร์ไม่เหมือนกัน โดยผู้ชมจะได้ชมภาพระดับ โฟร์ เค เป็นพื้นฐานแต่จะมีขนาดและก็ความคมชัดต่างกันไป ตามระบบกล้องโปรเจคเตอร์ อย่างระบบโรงถ่าย IMAX Laser ก็มีความคมชัดเป็นที่สุด หรือภาพเต็มตาก็ต้องไปดูที่โรงระบบ IMAX ซึ่งคุณจะได้รับชมภาพในขนาดที่มากกว่าใคร ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในภาพยนตร์ทั่วไปเราจะได้ชมภาพยนตร์ในสัดส่วน สองจุดสามเก้า ต่อ หนึ่ง นั่นหมายความว่าสัดส่วนในการดูหนังส่วนกว้างคือ สองจุดสามเก้า เท่าเมื่อเทียบกับความสูง ส่วน IMAX หรือ Maximum Image นี้เราได้ดูภาพมากขึ้นไปอีกถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะได้เห็นทุกส่วนในหนังมีมากกว่าดูจากจอทั่วๆไป สัดส่วนที่ใช้ใน IMAX คือ หนึ่งจุดสี่สาม ต่อ หนึ่ง เป็นหลักหรือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ต่อ หนึ่ง ขึ้นอยู่กับโปรเจคเตอร์ สัดส่วนการดูหนังนี้ทำให้เราได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกว่าใครจากที่ไม่ได้เห็นน่องขาอ่อนของพระเอก เราจะได้เห็นใน IMAX เต็มตา ภาพยนตร์ Avartar สอง ถ่ายในระบบ IMAX และได้ถูกรับรองว่าผ่านระบบที่รับรองไว้หรือ Certified Film for IMAX Program ด้วยกล้อง Sony Venice ทรี ดี เราจะได้เห็นฉากใต้น้ำขนาดใหญ่ที่คมชัดที่สุด และนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ได้รับจากการดูภาพยนตร์เรื่อง AVARTAR The Way of Water นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดซับนะครับ ไว้พบกันใหม่กับคลิปสาระดีๆจากช่องของ ChickenGamie กันได้ในคราวหน้า สวัสดีครับ